สวัสดีครับ ผมนายจิรพันธ์นามสกุลศรีกัลยานิวาทนะครับรหัสนักศึกษา ห้าแปดห้าหนึ่งสองศูนย์ศูนย์สาม ครับ วันนี้เราจะมาทำประแจเลื่อนกันนะครับ เรามาเริ่มกันเลยครับ กดไปที่ New นะครับ เข้า Part ผม ครับเราจะเริ่มทำจาก Front Plane นะครับ เริ่มเลยครับ เดี๋ยวเราต้องทำสี่เหลี่ยมก่อนนะครับ ขึ้นมา บอกขนาดนะครับ กว้าง ยี่สิบห้า ครับ ด้านหนึ่ง ยาว สองร้อย นะครับ แล้วก็ทำครับกดตรงนี้ครับ เรียกว่าอะไรวะ ก็ Smart Direction ครับ บอกขนาด ครับองศานี้ สามสิบ องศานะครับ ก็ความยาวของเส้นนี้ ห้าสิบ ครับ ครับผมเส้นตรงนี้นะครับ ขึ้นมา ก็บอกองศาจากนี้มาตรงนี้ ยี่สิบห้า องศาครับ ยาว หกสิบ ครับ นี่ยาว สามสิบห้า กด Center Line นะครับ จากจุดนี้ ครับ ก็บอกสมาร์ท บอกขนาด นี่ยาว สามสิบ ครับ ก็ฝั่งนี้ สิบสี่จุดห้า ครับ จุดนี้ถึงจุดนี้ ยี่สิบ แล้วเราก็มากดสปินนะครับ กดตรงนี้ ครับ เราจะบอกตรงเส้นนี้กันนะครับ เส้นนี้ตั้งฉากนะครับ แล้วก็ บอกขนาด Smart Dimension ครับ ตรงนี้ ห้าสิบ ครับ ก็บอกองศา ตรงนี้ ยี่สิบ องศาครับ แล้วบอกความยาว เจ็ดสิบ ตรงนี้ครับ ทำให้มัน ไม่ฉากเหมือนเดิมนะครับ ให้บอกขนาด ห้าสิบเหมือนกันครับ ครับผม แล้วก็บอก Smart Dimension นะครับ จากจุดนี้องศาจุดนี้นะครับ สี่สิบห้า องศา แล้วก็ความยาว ยี่สิบ ผมจะมาทำ รูปสามเหลี่ยมตรงนี้นะครับไม่สี่ จะทำให้เส้นนี้กับเส้นนี้ขนานกันโดยการใช้ อะไรสักอย่างโดยใช้ parallel ครับ ทำให้สองให้มันเป็นรูป ให้มันขนานกันนะครับ ก็ Smart Dimension บอกขนาด บอกเส้นนี้จนถึงเส้นนี้ครับความห่าง สิบ แล้วก็จากเส้นนี้ถึงจุด ตรงนี้ครับ สิบห้า ครับผม ผมก็จะมา เลยครับ เรามา extrude กันเลยนะครับ กดตรงนี้นะครับ หนาสิบครับ จะได้อย่างนี้นะครับ นะครับ fillet นะครับ ขนาด สิบสองจุดห้า คิดเลย มันจะได้อย่างนี้นะครับ คลิปหน้าเพลง ทำวงกลมนี้นะครับ ขนาด สิบห้าครับ ก็ extrude เอาใหม่นะครับ extrude cut นะครับ ผมจะมาสเก็ตอันนี้กันต่อนะครับ ครับเราจะสร้าง center line นะครับ บวก ความยาวนะครับ หนึ่งร้อย เจ็ดสิบนะครับ ความห่างจากจุดนี้ถึงจุดนี้นะครับ ยี่สิบครับ ก็ตรงนี้ครับ จากจุดนี้ถึงจุดนี้ เราบอกขนาดนะครับ Smart Dimension Center เจ็ด ก็ extrude cut สามนะครับ เรามากด mirror นะครับ จะได้ทั้งสองฝั่งเลย เราทำอะไรต่อกดตรงนี้ครับ ยี หน้านี้ สร้างเพน กด กดนี้ครับ Coincident นะครับ สเก็ตนะครับ บวกเป็ด center line ครับ จากนี้ บวก กลุ่มนี้ครับ มัตเตมิชชั่น แปดนะครับ จุดคัดนะครับ ห้า ฝั่งนี้ครับ เอาออกมาเลยนะให้มันทะลุออกมาเลย แล้วก็มา sketch plane นี้ต่อนะครับ แล้วก็ center line สร้างตรงนี้ครับ Smart Dimension แปดครับ บวกขนาดจากนี้ถึงนี้ แปดจุดห้า ค่าสี่เหลี่ยมจากนี้ถึงนี้ครับ Smart Dimension กว้าง ห้า ตรงนี้ครับ Symmetric พิมพ์นะครับ ก็ extrude cut ออกมานะครับ เสร็จแล้วครับ ชิ้นงานชิ้นแรกของเรา มีก็จะประมาณนี้ แล้วก็มาเริ่มชิ้นงานที่สองกันดีกว่าครับ ครับ front plane นะครับเก็ต เส้นลายนะครับ ก็ สาม ดี พิง นะครับ ครับผม จะบอกขนาดนะครับ บอกจากจุดนี้ครับ ถึงจุดนี้ สามสิบห้าครับ จาก นี้ ตรงนี้ ยี่สิบ แล้วก็ตรงนี้ สิบสี่ ขนาดเส้นนี้แปด ครับผม ไดมิเตอร์จากจุดนี้ ห้าสิบห้า กดทูเลยครับ ก็มา front plane นะครับ สเก็ต มาเป็น mission สาม สี่สิบเอ็ดจุดห้า ตรงนี้ ห้าสิบห้า ก็องศาจากจุดนี้ถึงจุดนี้ ห้าห้า เดี๋ยวกดตรงนี้ครับ เป็น ทู ห้าครับ แล้วก็มาเห็นนะครับ กด วงกลมนะครับ ขนาด position แปดครับ กดที่อยู่กลางนะครับ กดตรงนี้นะครับ ก็ ทูนะครับ แปดนะครับ ฝั่งนี้ ยี่สิบแปดนะครับ แล้วก็ท็อปเพนนะครับ เป็นต้นลาย
ทำไมน่ะ รอดเลยอ่ะ
เส้นตรงนี้ครับ ลองที่ให้ขนานกันนะครับ ระบบขนาด ว่า position สิบนะครับ จับจุดนะครับให้เข้ากึ่งกลาง นี่ก็ มา นี่ครับ ก็มากดตรงนี้ครับ ห้าครับ แปด จะมา extrude cut ครับ offset แปดจุดห้าครับ เจ็ดนะครับ ก็ fillet cut นะครับ ผม จะได้อย่างนี้นะครับ ก็ fillet ครับ สาม นี้ โอเคครับ fillet ทีหนึ่ง ตรงนี้ ศูนย์จุดสองห้า เป็นนี้ครับ โอเคครับ นี่คือเน็ต สอง ที่ไว้ก่อนนะครับ ผมเสร็จแล้วนะครับแล้วเราก็มาทำชิ้นต่อไปกันดีกว่า ไม่มีผมนะครับ ขนาดในสมัคร แปด ระยะ ห้า แล้วก็ extrude cut ยี่สิบห้า สเก็ตหน้านี้ กลม ยี่สิบสอง ขึ้นมา ทำสปริงครับทำเป็นเกลียว นี่นะครับ ผม เพนนะครับ นี่ก็คิดนั่น รูปทะเบียน คะแนน สาม นี้ สามครับ แล้วก็ คิว แล้วก็มาสวีปนะครับ ตามเรื่อยๆครับ สเก็ตหน้านี้ ก็ extrude cut ครับ ฝั่งนี้ครับ extrude cut เสร็จแล้วครับ ครับเรามาเริ่มกันต่อเลยครับจุดชิ้นต่อไป pass โอเค มาสเก็ตที่ front plane นะครับ ทางผม หัวขนาด เจ็ดจุดเก้าห้า แล้วก็ extrude cut เอา extrude เฉยๆ เสร็จแล้วนะครับ ครับ เราจะมาทำการประกอบกันนะครับหรือว่า assembly ครับผม เรียกออกมาครับ ก็เรียกชิ้นหนึ่งออกมานะครับ กดนี้กดเมท ครับแล้วก็กดตรงจุดตรงนี้ครับเพื่อให้มันเข้าศูนย์กลาง ครับ ก็จากเพนนี้กับเพนนี้ให้มันขนานกัน ก็จะได้เลื่อนเข้าเลื่อนออกได้ครับ แล้วก็เลือกชิ้นที่สี่ออกมา นี้นะครับ ไป ครับ ก็ จากจุดนี้ถึง จุดนี้นะครับ แล้วก็เรียกชิ้นสุดท้ายออกมา แล้วก็กดจุดนี้เมตแล้วก็อยู่ชิ้นนี้นะครับ นี่จะ ตรงกันแล้ว แล้วก็กดหน้านี้ครับ แล้วก็กดอยู่ข้างในครับ จะเข้าไปพอดี นะครับ ตัวนี้ก็เลื่อนได้แต่ว่ามันยังไม่หมุนครับ เดี๋ยวเลื่อนเข้ามาตรงนี้อีกทีนะครับ แล้วผมกด ตรงนี้ครับ สามสิบสี่จุดเจ็ดเก้า นี้ ผิวนี้ แล้วก็กดตรง เมคานิกตรงนี้นะครับ กด คลิกตรงนี้ครับ นี้ กดชิ้นนี้นะครับแล้วก็กดผิวตรงนี้ครับ ห้านะครับ ผมทีนี้เราก็จะได้แล้วครับหมุนตามแล้ว โอเคนะครับ ผม แล้วก็จะจบการนำเสนอเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ